สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อยจะมาทำน้ำผัดไทยสูตรโบราณเนาะน้ำที่เราใช้ผัดก๋วยเตี๋ยวผัดไทยนะคะ ทำเป็นสูตรโบราณเนาะ พี่อ้อยจะมา ให้ดูนะคะว่าพี่อ้อยใช้อะไรมั่งอันนี้เป็นน้ำมะขามนะคะ ใช้น้ำมะขาม ล้าง ถ้วยหน่อยเนาะเสียดาย น้ำมะขามแล้วเดี๋ยว มาดูพี่อ้อยใส่ เครื่อง ของพี่อ้อยจะใช้เป็น น้ำตาลปี๊บนะคะหรือน้ำตาลมะพร้าวเนาะอันนี้มาจากอัมพวานะคะ ใส่ลงไปเลยเนาะแล้วเดี๋ยวให้เขาเดือด คือหม้อที่พี่อ้อยใช้เนี่ยเขาจะบางมากถ้าพี่อ้อยใช้ไฟแรงมากเขาหม้อจะไหม้เนาะ อันนี้พี่อ้อยจะปรุงรสไปตรงนี้เลยนะคะเพราะว่าตัวน้ำผัดไทยเนาะเวลาเราไปทำอ่ะถ้าสมมติทำทานอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องมานั่งปรุงรสบ่อยๆใช่ไหม หรือว่าเราจะทำขายนะคะก็ไม่ต้องไปปรุงรสเพราะว่าเราจะใส่ลงไปตรงนี้เลย พี่อ้อยใช้น้ำมะขามนะคะแล้วก็จะมีเกลือป่นนะคะ เกลือป่นก็จะใส่ประมาณ2ช้อนชานะคะ แต่น้ำมะขามเกลือป่นน้ำตาลเนี่ยเนาะ เวลาเราทำนะคะเราก็ชิมนะคะชิมรสให้ได้เปรี้ยวเค็มหวานนะคะ แล้วก็ตัว ผงชูรสหรือว่าซุปอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ไปใส่ในเส้นนะคะคือพี่อ้อยจะปรุงไปในน้ำเลย ก็ไม่ต้องไป ปรุงตรงโน้นนะคะ ใส่ซุปผงนะคะเป็นซุปผงเห็ดหอมนะคะ ของฟ้าไทยเนาะพี่อ้อยใช้ของฟ้าไทย มันจะเป็นซองเหลืองๆนะคะ ซองประมาณนี้แหละค่ะเขาจะเขียนนะคะว่า J นะคะ J นะ ของฟ้าไทยนะคะพี่อ้อยซื้อมา ที่นี่จะซื้อเป็นห่อใหญ่เลยเพราะว่าเราไม่ต้องไปซื้อบ่อยๆนะคะใช้หมดเมื่อไหร่ก็ค่อยซื้อเนาะ ตัดใส่ขวด ไว้ใช้แล้วก็ที่เหลือก็มัดยางให้แน่นๆนะคะแล้วก็เก็บ ในที่แห้ง อันนี้เดี๋ยวเคี่ยวให้เดือดนะคะ เคี่ยวให้เดือดแล้วก็เอาไปทำผัดไทยได้เลยเนาะ แต่แล้วแต่ชอบนะ บางคนก็อาจจะชอบเป็นใส่น้ำส้มสายชูนะ แต่พี่อ้อยคิดว่าระหว่างน้ำส้มสายชูกับน้ำมะขาม น้ำมะขามอร่อยกว่านะคะ มันจะหอมเนาะ แล้วแต่ค่ะ เอาตามสะดวกเนาะ บางคนไม่มีมะขามนะคะ ไม่มีน้ำตาลปี๊บ ก็อาจจะใช้น้ำส้มสายชู น้ำตาลทราย แต่ทำออกมา ไม่รู้นะ ในความรู้สึกของพี่อ้อยว่า เวลาถ้าใช้แบบนั้นอะ เส้นผัดออกมา ไม่ค่อยสวยนะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ แล้วแต่ชอบ เอาตามที่เราชอบเนาะ หรือว่าแล้วแต่สะดวก บางทีบางที่อาจจะมีของไม่ครบ อันนี้จะเห็นว่ามีเนื้อมะขามด้วยนะคะ เพราะพี่อ้อยไม่ได้ทิ้งทั้งหมดเนาะ เนื้อมะขามที่ไม่มีเม็ดเนี่ย พี่อ้อยจะเอาใส่ลงไป เอาใส่ลงไปด้วย เอาใส่ลงไปด้วย แล้วก็ เคี่ยวให้เขาเดือดนะคะ พี่อ้อยจะมีปัญหากับคำพูด <laughs> บางทีเวลาเราพูดอะไรเรายังไม่ทันได้คิดอะเนาะ เราก็คิดว่ามันพูดอย่างนี้ไม่น่าจะมีปัญหา แต่คนที่ หลายๆคนอาจจะทำไมพี่อ้อยพูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเจตนานะคะ เมื่อกี้เปรี้ยวมาก เพราะว่ามะขามที่ซื้อมาเที่ยวนี้เป็นเนื้อมะขามล้วนๆนะคะ ไม่มีกาก ไม่มีเม็ดเนาะ หยิบออกมานิดนึงก็จะ ข้น น้ำมะขามก็จะข้น พอเขาเดือดน้ำตาลละลายหมดก็ ยกขึ้นได้เลยนะคะ แล้วก็ปล่อยให้แห้งเนาะ เอ้ย <laughs> ขอโทษนะคะ ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ แล้วก็ หาขวดโหลใส่นะคะ ใส่แล้วก็เข้าตู้เย็น เอาไว้นึกจะทำทานเมื่อไหร่ แล้วก็หยิบออกมาทาน มาผัดก๋วยเตี๋ยวได้เลยเนาะ ของพี่อ้อยก็จะเคี่ยวอย่างนี้ค่ะ เคี่ยวแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ เก็บใส่ตู้เย็นแล้วก็พอจะใช้ก็จะออกมา ตรงนี้ก็จะ มีรสเปรี้ยวเค็มหวานนะคะ ชิมเรียบร้อย จะให้เขาเดือดนะ ตรงนี้เดี๋ยวพอเดือดเราก็ใช้ได้เลยนะคะ พี่อ้อยจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ